มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ยานรบเก่าๆนั้นเป็นเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวที่ฮันเซนหาได้ในเกาะแห่งนี้ ส่วนอย่างอื่นทุกอย่างบนเกาะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ พวกฮันเซนยังคงไม่มีหนทางหนีออกไปจากที่นี่ เป็นครั้งคราว ฝูงของงูจะโผล่ออกมาจากทะเลเพื่อกินเห็ดที่อยู่บนเกาะ แต่ทุกครั้งที่เรื่องนั้นเกิดขึ้นเสือขาวก็จะปรากฏตัวออกมาเพื่อจัดการกับพวกมัน ฮันเซนเคยพยายามจะกำจัดเห็ดบนหัวอยู่หลายครั้ง แต่ความพยายามทั้งหมดนั้นไร้ประโยชน์และถึงพวกเขาจะสามารถทนต่อความเจ็บปวดเพื่อตัดเห็ดจนขาดไปได้ รากของพวกมันก็จะฝังอยู่ในสมองของพวกเขาอยู่ดี มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นก่อนที่พวกมันจะงอกออกมาใหม่ และเห็ดที่งอกออกมาใหม่จะมีสีสันสวยงามยิ่งกว่าเดิม มันทำให้พวกเขาอยากจะร้องไห้ ฮันเซนใช้ร่างกายแห่งราชัน Original Water เพื่อเปลี่ยนร่างกายเป็นของเหลว ซึ่งเห็ดบนหัวของเขาก็สูญเสียที่ยึดเกาะและหลุดลงไปบนพื้น เห็ดที่หลุดไปตายอย่างรวดเร็ว และเมื่อฮันเซนคิดว่าตนเองเป็นอิสระแล้ว แต่ทว่าไม่นานก่อนที่เห็ดอีกดอกจะงอกขึ้นมาบนหัวของเขา ถึงแม้เห็ดใหม่นี้จะดูเหมือนกับเห็ดอันก่อน แต่สัญชาตญาณของฮันเซนบอกได้ว่าจริงๆแล้วมันแตกต่างออกไป เมื่อฮันเซนลองกำจัดเห็ดบนหัวออกไปแล้วรีบหนีออกไปใน core area ขณะที่เขาอยู่ใน core area เห็ดจะไม่งอกขึ้นมาบนหัวของเขา แต่ถ้าเขาออกไปจาก core area เห็ดดอกใหม่ก็จะงอกออกมาจากหัวของเขาในทันที โชคดีที่นอกจากดูประหลาดแล้ว เห็ดก็ดูเหมือนจะไม่ส่งผลกระทบอะไร พวกมันเพียงแค่ติดอยู่บนหัวของพวกเขาอย่างเงียบๆ ฮันเซนลองขับวาฬขาวขึ้นสู่อากาศเพื่อหาทางออกอยู่หลายครั้ง แต่หลังจากที่วนเวียนอยู่หลายรอบ เขาก็มักจะวนกลับมาที่เกาะ นอกจากการฆ่าแมงมุมหลุมดำแล้วทำให้พลังธาตุอวกาศนี้หายไปแล้ว การจะออกไปจากกระเพาะของมันก็ดูจะเป็นไปไม่ได้ ในตอนนี้เหล่าโจรสลัดเคยชินกับการกินเห็ดเป็นอาหารแล้ว เห็ดบนเกาะแห่งนี้อร่อยอย่างน่าประหลาดใจ แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อกินพวกมันซ้ำๆเป็นเวลานานพวกเขาก็เริ่มจะรู้สึกเบื่ออยู่ดี ยังดีที่อย่างน้อยเห็ดที่รูปลักษณ์แตกต่างกันออกไป ก็จะมีเนื้อสัมผัสที่ต่างกัน นั่นทำให้การกินพวกมันเข้าไปทุกๆวันเป็นอะไรที่พอทนได้ แต่ฮันเซอร์และเป่าเอ๋อไม่เคยกินเห็ดพวกนั้น เป่าเอ๋อเก็บโสมขนาดใหญ่ติดตัวไว้ตลอดเวลา เธอจะกัดแทะมันอยู่เป็นประจำ แต่ถึงมันจะมาอยู่ในการครอบครองของเธอเป็นเวลานานแล้ว เธอก็เพิ่งจะกินมันไปแค่ส่วนปลายเท่านั้น ส่วนฮันเซนกินยีน xenogenic ระดับราชันที่เขาสะสมเอาไว้ ยอดฝีมือของ Extreme King อย่างเหมิงเหลียยังคงทำการค้นตัวฮันเซนในจักรวาล Chaos พวกเขากำลังจะบ้าตาย เมื่อพวกเขาวนเวียนอยู่ในระบบที่อันตรายครั้งแล้วครั้งเล่า แต่พวกเขาก็ยังหาตัวฮันเซนไม่เจอ นั่นทำให้พวกเขากลุ้มใจอย่างมาก ฮันเซนยังคงมีทั้งโรเมดูซ่าเกสและไปอูฉาง ด้วยเหตุนั้นทาง Extreme King จึงใช้ทุกวิถีทางเพื่อหาตัวฮันเซนให้ได้ แต่ความพยายามของพวกเขาก็ไม่เกิดผล ฮันเซนและคนอื่นๆหายไปอย่างไร้ร่องรอย พวกเขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าพวกฮันเซนยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ฮันเซนเรียกชุดเกราะตงเสวียนออกมาและเข้าไปใน core area เนื่องจากเขาไม่สามารถหาหนทางออกไปจากเกาะเห็ดนี้ได้ เขาก็คิดที่จะออกล่า xenogenic ระดับราชันใน core area เพื่อเก็บยีนระดับราชันให้เต็ม เมื่อฮันเซนเข้าไปใน core area เดียโรเปอร์และดากอนวันก็ตรงเข้ามาหาฮันเซน นั่นทำให้ฮันเซนประหลาดใจ ดอลล่าร์พวกเราพูดคุยกันสักเดี๋ยวได้ไหม เดียร์โรเบอร์พูด ได้ แฮนเซนพูด พวกเราต้องการจะล่า core xenogenic ระดับเทพเจ้า เจ้าสนใจไหม ดราก้อนวันถาม ข้าสนใจ แต่ข้าจะได้ประโยชน์อะไรถ้าช่วยพวกเจ้าฆ่า xenogenic ระดับเทพเจ้าตัวนี้ พวกเจ้าคงจะไม่มอบร่างของ xenogenic ให้ข้าหรอกถูกไหม แฮนเซนพูด ดราก้อนวันและเดียร์โรเบอร์มองหน้ากัน หลังจากนั้นเดียร์โรเบอร์ก็พูด ร่างของ xenogenic ระดับเทพเจ้าเป็นส่วนประกอบหลักสำหรับการสร้างสมบัติระดับเทพเจ้า พวกเราจำเป็นต้องใช้มัน พวกเราขอให้เจ้าช่วยก็เพราะว่าพวกเราต้องการร่างกายของมัน ถ้าเจ้ายินดีจะช่วย พวกเราก็ตกลงราคาและส่วนแบ่งกันได้ เจ้าจะเรียกร้องอะไรก็ได้ตราบใดที่มันไม่ใช่ร่างของ xenogenic ระดับเทพเจ้า แฮนเซนพูด ข้าตกลงจะล่า xenogenic ระดับเทพเจ้าโดยที่ไม่รับเนื้อหนังของมัน แต่ข้าอยากได้ยีน core xenogenic หนึ่งพันยีนเป็นการแลกเปลี่ยน ถ้าฮันเซนตามล่า xenogenic ราชันตามลำพัง การหาพวกมันให้เจอก็เป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานาน ความจริงที่เขาสามารถฆ่าพวกมันได้อย่างง่ายดายไม่ได้มีความหมายอะไรมากนัก เมื่อ xenogenic ระดับราชันหาได้ยาก และการจะหาพวกมันเป็นกลุ่มก็ยิ่งยากไปใหญ่ ใครจะรู้ว่ามันต้องใช้เวลานานแค่ไหนก่อนที่เขาจะล่ายีน core xenogenic หนึ่งพันยีนมาได้ ถ้าเขาล่าตามลำพัง ฮันเซนไม่ได้ต้องการแค่ยีนระดับราชัน หนึ่งพัน ยีน ถ้าเขาต้องการจะพัฒนาวิชาจีโน่ทั้งสี่ให้ถึงขั้นที่เก้าเขาก็จำเป็นต้องใช้ยีนระดับราชัน สามพัน ยีนเป็นอย่างน้อย ด้วยเหตุนั้นแทนที่จะใช้เวลาหลายปีเพื่อล่า xenogenic ตามลำพัง นี่เป็นโอกาสดีที่เขาจะได้รับยีน xenogenic เป็นจำนวนมาก แบบนั้นเขาก็จะเพิ่มระดับอาณาเขตของตนเองได้อย่างรวดเร็วและกลายเป็นครึ่งเทพในเวลาไม่นาน หนึ่งพัน ยีน core xenogenic นั่นไม่มากไปหน่อยหรอ ดราก้อนวันและเดียร์โรเบอร์ดูลำบากใจ นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องฆ่า xenogenic ระดับราชัน หนึ่งพัน ตัว พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะหา xenogenic ระดับราชันมากมายขนาดนั้นได้หรือเปล่า การฆ่ามันยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ถึงแม้ภายใน core area จะมี xenogenic ระดับราชันอยู่มากมาย แต่ยีน core xenogenic หนึ่งพัน ยีนก็เป็นการขอที่มากเกินไป ด้วยกำลังของพวกเขาการจะหายีน core xenogenic ได้มากขนาดนั้นต้องใช้เวลาหลายปี ถ้าพวกเจ้าต้องการให้ข้าช่วยพวกเจ้าในการต่อสู้ระดับเทพเจ้า แบบนั้นพวกเจ้าก็ต้องมอบสิ่งที่มีค่าเทียบเท่ากัน แฮนเซนพูด พวกเราขอให้เจ้าช่วยก็เพราะพวกเราจำเป็นต้องพึ่งพลังของเจ้า แต่ยีน core xenogenic หนึ่งพัน ยีนนั้นมากเกินไป พวกเราคงจะหายีน core xenogenic มากมายขนาดนั้นมาให้เจ้าอย่างกระทันหันไม่ได้ ดราก้อนวันพูด พวกเจ้าเก็บไปคิดได้ ข้าได้บอกราคากับพวกเจ้าแล้ว ถ้าพวกเจ้าคิดว่ามันมากเกินไป แบบนั้นพวกเจ้าก็คงต้องไปหาคนอื่นช่วย แฮนเซนพูด ดราก้อนวันและเดียร์โรเบอร์ลังเลอยู่ชั่วขณะ ถึงแม้ดอลล่าจะดูแข็งแกร่งมากๆ แต่เขาก็เป็นแค่ระดับราชันคนหนึ่ง ถึงแม้พวกเขาจะได้ดอลลาร์มาช่วย พวกเขาก็อาจจะฆ่า xenogenic ระดับเทพเจ้าตัวนั้นไม่สำเร็จ การขอของแฮนเซนจึงเป็นอะไรที่มากเกินไปสำหรับความสำเร็จที่ไม่ถูกรับประกัน ดังนั้นพวกเขาก็ต้องลังเลก่อนที่จะทำการตกลงอะไรแบบนี้ ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกัน มันก็มีชายหนุ่มขี่สิงโตทองเข้ามาหาพวกเขา เจ้าคิดว่าการจ่ายยีน core xenogenic หนึ่งพันยีนนั้นมากไป ทำไมพวกเจ้าไม่จ้างพวกเราแทน พวกเราเป็น Royal Knight พวกเจ้าจ้างพวกเราได้ในราคาเดียวกัน แถมพวกเรายังรับประกันความสำเร็จ ถ้าพวกเราล้มเหลว พวกเราจะชดใช้ให้กับพวกเจ้า พวกเจ้าเชื่อใจชื่อเสียงของ Royal Knight ถูกไหม ฮันเซนหันไปมองและเห็นว่าคนคนนั้นก็คือ องค์รัชทายาทของ Extreme King ไปหวานเจีย ดอลล่า พวกเราตกลงราคากันอีกหน่อยได้ไหม แทนที่จะตอบองค์ชายหวานเจีย ดราก้อนวันยังคงโฟกัสไปที่ดอลลาร์ ข้าจะไม่คิดต่ำไปกว่านี้ เจ้าจ่ายยีน carcinogenic ห้าร้อยยีนให้กับข้าก่อนล่วงหน้า และอีกห้าร้อยยีนค่อยจ่ายเมื่องานของข้าเสร็จสิ้น ถ้าข้าทำไม่สำเร็จ ข้าก็จะเก็บยีน carcinogenic ห้าร้อยยีนแรกเอาไว้ ถือซะว่ามันเป็นค่าความพยายามของข้า ฮันเซนพูด ดราก้อนวันและเดียร์โรเบอร์พูดคุยกันอย่างเงียบๆ หลังจากนั้นเดียร์โรเบอร์ก็พูด ตกลงดอลลาร์ พวกเราจะจ้างเจ้า เชิญเจ้ามาที่ฐานของพวกเราเพื่อคุยรายละเอียดกัน ฮันเซนและไปวานเจียแปลกใจ พวกเขาไม่อยากจะเชื่อว่าการที่มีไปวานเจียรับประกันความสำเร็จด้วยราคาเดียวกัน แต่ดราก้อนวันและเดียร์โรเบอร์ก็ยังคงเลือกฮันเซน ไปวานเจียคิดอยู่ชั่วครู่หลังจากนั้นเขาก็ดูเหมือนจะรู้สึกตัวถึงเหตุผลที่ดราก้อนวันและเดียร์โรเบอร์ไม่จ้างรอยัลไนท์ ไปวานเจียมองไปที่ฮันเซนด้วยรอยยิ้มและพูด ข้าแนะนำให้เจ้าคิดให้ดีก่อนที่จะรับงานนี้ ไม่อย่างนั้นเจ้าอาจจะตายโดยไม่รู้สึกตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ฮันเซนเองก็สงสัยว่าทำไมดราก้อนวันและเดียร์โรเบอร์ถึงได้เลือกเขา แทนที่จะเป็นองค์รัชทายาทของ Extreme King และ Royal Knight เมื่อเห็นว่าฮันเซนสงสัยเกี่ยวกับการตัดสินใจของพวกเขาเดียร์โรเบอร์ก็พูดขึ้นมา ดอลล่าได้โปรดอย่าเข้าใจผิด พวกเราไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไรกับเจ้า ที่พวกเราไม่จ้างองค์รัชทายาทก็เพราะเขาคงจะไม่รับข้อเสนอของพวกเรา ถึงแม้พวกเราจะจ้างเขา ฮันเซนมองไปที่ไปหวานเจียชายคนนั้นหัวเราะและพูด ถ้าพวกเจ้าต้องการจะไปล่าขุนพลเกาะทองจริงๆ เจ้าก็พูดถูกแล้วที่ข้าจะไม่รับข้อเสนอของพวกเจ้า ข้าจะไม่รับงานแบบนั้น การไปล่าขุนพลเกาะทองไม่ต่างอะไรจากการลนหาที่ตาย ถึงทาง Extreme King จะมียอดฝีมือระดับราชันจำนวนมาก แต่พวกเราก็จะไม่ส่งพวกเขาไปสู่ความตาย ถูกแล้ว พวกเรากำลังจะไปล่าขุนพลเกาะทอง ดราก้อนวันมองไปที่ฮันเซนแล้วพูดต่อ ขุนพลเกาะทองเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมากๆ มันเป็นหนึ่งใน carcinogenic ระดับเทพเจ้าที่ทรงพลังที่สุดใน Core Area ถึงแม้พวกเราจะเตรียมการอย่างครอบคลุม โอกาสสำเร็จก็ยังคงต่ำ เจ้ายังยินดีจะรับงานนี้ไหม ถ้าโอกาสสำเร็จสูง เจ้าก็คงจะไม่มาจ้างข้าหรอกถูกไหม ฮันเซนยิ้มเล็กน้อย เมื่อได้ยินคำตอบของฮันเซนดราก้อนวันและเดียร์โรเบอร์ก็หัวเราะออกมาด้วยความดีใจ เห็นได้ชัดว่าฮันเซนยอมรับข้อเสนอของพวกเขา สีหน้าของไปหวานเจียไม่ได้เปลี่ยนไป เพื่อนเอ้ย ข้ากลัวว่าเจ้าจะไม่รู้ถึงความน่ากลัวที่แท้จริงของขุนพลเกาะทอง ถึงแม้ xenogenic ระดับเทพเจ้าของ Core Area จะอ่อนแอกว่า xenogenic ของโลกภายนอก แต่พวกมันก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ยอดฝีมือระดับราชันหรือครึ่งเทพคนไหนจะท้าทายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าไม่มีทางจะต่อกรกับคอซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าได้ พลังของพวกมันเหนือกว่าเจ้ามากนัก ขุนพลเกาะทองนั้นเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตแบบนั้น ครั้งหนึ่งเคยมีครึ่งเทพกว่า ยี่สิบ คนต้องการจะล่ามัน แต่ที่สุดแล้วทีมของเขาก็ถูกฆ่าตายไปเกือบครึ่ง แบบนั้นเจ้ายังต้องการจะรับงานนี้อีกอย่างนั้นเหรอ หลังจากนั้นไปหวานเจียก็หันไปมองที่เดียโรเบอร์และดากอนวัน ถ้าพวกเจ้าต้องการจะฆ่าขุนพลเกาะทองจริงๆ ทาง Extreme King จะรับงานนี้ได้ แต่ราคาก็ต้องเพิ่มขึ้นไปให้สมกับความยากของงาน ถ้าพวกเจ้ายังสนใจ พวกเราจะหาสถานที่เพื่อตกลงกันในเรื่องนี้ องค์รัชทายาทมั่นใจว่าจะโค่นล้มขุนพลเกาะทองได้อย่างนั้นเหรอ ร่างกายของดากอนวันและเดียโรเบอร์สั่น พวกเขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน และพวกเขาก็ได้แต่จ้องไปที่ไปหวานเจีย ไปหวานเจียดูมั่นใจและยิ้มออกมา ถ้าพวกเรารอยัลไนท์สังหารขุนพลเกาะทองไม่ได้ ข้ารับประกันได้เลยว่าไม่มีใครคนอื่นใน Core Area ที่จะฆ่ามันได้ ทำไมพวกเจ้าถึงไม่คิดเรื่องนี้ ดากอนวันและเดียโรเบอร์ดูลังเลขึ้นมา ถึงแม้พวกเขาจะเตรียมการมาเป็นอย่างดี แต่พวกเขาก็ยังขาดความมั่นใจในการจะล้มขุนพลเกาะทอง ถ้าพวกเขามั่นใจ พวกเขาก็คงจะไม่มาจ้างหานเซิน แต่เมื่อเห็นความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมของไปหวานเจีย พวกเขาก็รู้ว่าอีกฝ่ายต้องมีหนทางที่จะฆ่าขุนพลเกาะทอง ถ้าพวกเขาไม่จ้างไปหวานเจียเขาก็คงจะถูกจ้างโดยคนอื่นให้ไปฆ่ามันอยู่ดี แต่ถ้าพวกเขาจ้างไปหวานเจีย เมื่อดูจากความเย่อหยิ่งของเผ่า Extreme King เขาก็คงจะเรียกค่าจ้างยิ่งกว่าคอยีนซีโนเจนิก หนึ่งพัน ยีนอย่างแน่นอน แถมพวกเขาแน่ใจว่าไปหวานเจียต้องการยีนซีโนเจนิกของขุนพลเกาะทองด้วยเช่นกัน ดากอนวันและเดียโรเบอร์มองหน้ากันก่อนที่จะหันกลับมาที่ฮันเซน ดอลล่า ตอนนี้เมื่อเจ้าเข้าใจแล้ว เจ้ายังยินดีที่จะรับงานนี้อยู่ไหม ตราบใดที่พวกเจ้าจ่ายตามราคาที่ตกลงกันเอาไว้ ข้าก็ยินดีที่จะรับงาน แฮนเซนพูด เขาไม่สามารถรับประกันว่าจะฆ่าเป้าหมายได้สำเร็จ ทั้งหมดที่เขาต้องทำก็คือทำให้แน่ใจว่าเขาพยายามอย่างเต็มความสามารถ ถึงแม้เขาจะไม่สามารถฆ่าเป้าหมายได้สำเร็จ เขาก็ได้รับยีนซีโนเจนิกระดับราชันห้าร้อยยีนอยู่ดี ด้วยพลังของฮันเซนในตอนนี้มันไม่สำคัญว่าขุนพลเกาะทองจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน ชีวิตของฮันเซนจะไม่ตกอยู่ในอันตราย แถมฮันเซนรู้ว่าซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าของ Core Area นั้นอ่อนแอกว่าซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าของโลกภายนอก ถ้าอย่างนั้นได้โปรดมาที่ฐานของพวกเราเพื่อคุยรายละเอียดกันต่อ ดากอนวันและเดียโรเบอร์บอกลาไปหวานเจีย หลังจากนั้นพวกเขาก็จากไปพร้อมกับฮันเซน ดากอนวันและเดียโรเบอร์คงจะมีแผนการบางอย่างอยู่ในใจสินะ พวกเขาคงไม่คิดว่าดอลลาร์จะฆ่าขุนพลเกาะทองได้จริงๆหรอกใช่ไหม เมื่อเห็นว่าพวกเขาทั้งสามคนจากไปแล้วไปหวานเจียก็ขมวดคิ้ว ฮันเซนตามดากอนวันและเดียโรเบอร์ไปที่ฐานของพวกเขา เมื่อไปถึงดากอนวันก็ส่งสัญญาให้กับฮันเซน และเมื่ออ่านรายละเอียดแล้วฮันเซนก็เซ็นสัญญา แต่เดิมในระบบที่ขุนพลเกาะทองอาศัยอยู่นั้นมีซีโนเจนิกขุนพลหุ้มเกาะหลายตัวด้วยกัน มันมีทั้งขุนพลเกาะเงิน เกาะทองแดงและเกาะเหล็กอาศัยอยู่ที่นั่น และพวกมันทั้งสามก็เป็นระดับเทพเจ้าเหมือนกันหมด แต่ซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าทั้งสามถูกฆ่าไปแล้ว เผ่าดราก้อนเองก็ได้ฆ่าทั้งขุนพลเกาะเหล็กและขุนพลเกาะเงิน พวกเขาต้องสูญเสียคนเป็นจำนวนมากเพื่อฆ่าซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าเหล่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในการฆ่าขุนพลเกาะเหล็ก พวกเขาสูญเสียดราก้อนระดับราชันจำนวนมาก และพวกเขาก็ยังจำเป็นต้องจ้างครึ่งเทพจากเผ่าพันธุ์อื่นอีก ถึงแม้พวกเขาจะฆ่าขุนพลเกาะเหล็กได้สำเร็จแต่มันก็ยังคงเป็นราคาที่สูงอยู่ดี หลังจากที่พวกเขาได้รับยีนซีโนเจนิกของขุนพลเกาะเงินและขุนพลเกาะเหล็ก พวกเขาก็ค้นพบบางสิ่งที่น่าตกใจ ยีนซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าทั้งสองสามารถทำงานร่วมกันได้ ซึ่งมันนำไปสู่การพัฒนาที่น่าประหลาดใจ หลังจากการค้นพบนี้เผ่าดราก้อนก็ใช้ทรัพยากรจำนวนมากเพื่อแลกเปลี่ยนกับยีนซีโนเจนิกของขุนพลเกาะทองแดง เมื่อพวกเขาได้ยีนซีโนเจนิกทั้งสามมาครอบครองแล้ว พวกเขาก็ขาดแค่ยีนซีโนเจนิกของขุนพลเกาะทองเท่านั้น พวกเขาเคยพยายามจะโค่นล้มขุนพลเกาะทองหลายต่อหลายครั้ง และไม่ใช่แค่จากเผ่าดราก้อนเพียงเผ่าเดียว เผ่าอื่นๆก็พยายามจะฆ่าขุนพลเกาะทองเช่นเดียวกัน แต่ความพยายามทั้งหมดของพวกเขาล้มเหลว พลังของขุนพลเกาะทองนั้นใกล้เคียงกับพลังของซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าที่แท้จริงของโลกภายนอก มันมีพลังป้องกันที่น่ากลัว ซึ่งทำให้มันเป็นอะไรที่ยากจะฆ่าได้ สุดท้ายเผ่าพันธุ์อื่นๆก็ยอมแพ้ แต่เผ่าดราก้อนไม่ต้องการจะโยนผ้าขาว เพราะถ้าไม่มียีนซีโนเจนิกของขุนพลเกาะทอง ยีนของขุนพลอื่นทั้งสามก็จะไม่ครบเซต มันจะลดคุณค่าของยีนซีโนเจนิกทั้งสามลงไป ดังนั้นเผ่าดราก้อนจึงต้องการจะฆ่าขุนพลเกาะทองให้ได้ พวกเขาใช้เวลาเตรียมการเป็นเวลานาน และพวกเขาก็ได้คิดแผนการที่จะโค่นล้มขุนพลเกาะทองขึ้นมา แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังรู้ว่าโอกาสที่จะสำเร็จนั้นต่ำมาก แต่เมื่อดราก้อนวันพบฮันเซน เขาก็คิดว่าแผนการนี้อาจจะมีโอกาสสำเร็จได้ เดียโรเบอร์ตกลงจะช่วยเผ่าดราก้อนก็เพราะเขาเองก็มีซีโนเจนิกที่ไม่สามารถจะฆ่าได้ และนี่ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของฮันเซน ถ้าฮันเซนช่วยเผ่าดราก้อนสังหารขุนพลเกาะทองได้ แบบนั้นเดียโรเบอร์ก็จะจ้างให้เขาช่วยสังหารซีโนเจนิกในอนาคตเช่นกัน จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ